สวัสดีค่ะพี่ค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่กับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรมาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พี่ขา 0840659180 จ้ะฝากคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่กดถูกใจ กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่วันนี้มีผ้าดีๆเด็ดๆนะคะ พี่ขามาให้พี่ได้เช่าได้ชมได้บูชากันจ้ะพี่จ๋าประเดิมที่เป็นองค์แรกนะคะ พี่ขาเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้ลงรักทองอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะพี่นะคะ จะมีเป็นเหรียญหลวงปู่บุญนะคะ พี่นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่บุญจะพี่ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่นะคะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจากคุณลูกค้า ชุดนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เก่าๆเลยนะคะ พี่นะคะ พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะ ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าเป็นราหูจ้ะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่600 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะด้านหลังจะมีรอยจานพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ตามสภาพเลยนะคะ พี่ด้านบนจะมีห่วงจ้ะพี่นะคะ เป็นของพ่อเดิมนะคะ พี่ราหูอมจันทร์หลวงพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะ ชุดนี้นะคะ พี่หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสิงห์ค่ะพี่ เป็นสิงห์พร้อมรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่อันนี้700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ มีสิงห์นะคะ สิงห์อยู่ด้านล่างจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมกรอบพลาสติกนะคะ พร้อมกรอบพลาสติก3ห่วงอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาท มองยากนิดนึงนะคะ พี่พอดีแสงสะท้อนกรอบพลาสติกนะคะ คุณลูกค้าสนใจยังไงหรือว่าภาพไม่ชัดแม่ค้าไปเร็วยังไงนะคะ คุณลูกค้าโทรมาได้ค่ะพี่ add ไลน์มาหาหนูได้จ้ะพี่ค่ะเบอร์โทรนะคะพี่ 0840659180 จ้ะ เบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะ พี่ชื่อไลน์ว่าชื่อเรื่องของวันพรุ่งนี้นะคะ พี่นะคะ ชุดนี้700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นงาแกะค่ะพี่งาแกะสิงนะคะพี่นะคะ เป็นงาแกะนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะ มาในกรอบอย่างนี้นะคะ พี่ตามสภาพเลยนะคะ ภาพไม่ชัดนะคะ add ไลน์จ้ะพี่ใต้ฐานเนี่ยค่ะ มีรอยจานนะคะ พี่นะคะ ตามสภาพนะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะนะคะ งานะคะ พี่แกะเป็นรูปสิงห์นะคะ พี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะคะ คุณลูกค้าตามสภาพนะคะ 1,200 บาทจ้ะพี่ 1,200 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าจะเป็น หลวงพ่อทาบพระกระบอกขึ้นพึ่งนะคะ พี่ขาพร้อมถุงผ้าเก่าๆจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะ พี่ได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ สภาพด้านในนะจ๊ะเดี๋ยวให้ดูจ้ะพี่นะคะ สภาพด้านในค่ะพี่นะคะมีพระอยู่3องค์นะคะพี่นะคะ เชือก1เส้นนะคะนะคะ เป็นเชือก1เส้นจ้ะพี่เดี๋ยวเอาเชือกยัดไปก่อนได้มาแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า อันนี้ชุดนี้700 บาทนะคะพี่นะคะด้านในก็จะเป็นเหรียญจ้ะพี่ เป็นเหรียญนะคะอันนี้หนึ่งรายการที่1นะคะพี่นะคะเป็นเหรียญเขียนว่าทาบนะคะ นะคะเขียนว่าทาบแต่พี่จ๋านะคะเป็นเหรียญอย่างนี้จ้ะพี่นะคะอันนี้รายการที่1นะคะพี่นะคะส่วนรายที่2ก็จะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่กลมๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่2นะคะพี่ในถุงเดียวกันนะคะพี่จะมีอยู่3รายการนะคะอันนี้จะเป็นสมเด็จจากคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพนะจ๊ะพี่นะคะ มีทั้งหมด3รายการในถุงเดียวกันนะคะพี่ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ ของหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะจ๊ะพี่จ๋านะคะคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าจะได้พระไป3รายการอย่างนี้เลยนะคะพี่พร้อมเชือก1อันจ้ะพี่จ๋านะคะ แล้วก็ถุงผ้าอย่างนี้ไปเลยนะจ๊ะพี่นะคะ นะจ๊ะพี่ เป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะคะได้มาสภาพนี้จ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสลอดกอจ้ะพี่จ๋าฝั่งนี้จะเป็นสมเด็จโตนะจ๊ะถ้าจะเป็นเพชรจ้ะพี่ขยอมีเสียงกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งจ้ะพี่จ๋านะคะอันนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ สลอดกอนี่ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ กลมๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะเป็นเพชรอย่างนี้จ้ะพี่นะคะตรงกลางจะเป็นสมเด็จโตนะจ๊ะพี่ตามภาพเลยนะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นเบี้ยแก้นะคะพี่นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่บุญหรือเปล่านะจ๊ะพี่นะคะ ไม่ใช่หลวงพ่อรอดจ้ะพี่หลวงพ่อรอดวัดในโรงนะคะพี่เป็นเชือกถักนะคะพี่นะคะ เป็นเบี้ยแก้เชือกถักนะคะพี่หลวงปู่รอดวัดในโรงนะจ๊ะพี่อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะก็อย่างนี้เลยนะคะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นลกแมวจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่นะคะ เห็นไหมจะเป็นรูปลูกแมวนะคะพี่นะคะมาพร้อมกรอบพลาสติกนะคะพี่แถมห่วงด้วยจ้ะพี่รับประกันน้ำไม่เข้านะคะคุณลูกค้า700 บาทจ้ะลูกแมวนี้หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทสนใจแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะแอดไลน์แล้วเจอแม่ค้าแล้วรบกวนช่วยส่งสติกเกอร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอีกรอบนะคะพี่ขานะคะเป็นลูกแมว700 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดเขาบอกว่าเป็นของปู่โต๊ะจ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้ะนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ขานะคะ600 บาทจ้ะพี่นะคะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะคุณลูกค้ามองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะสนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะพี่จ๋าเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อเงินนี่ความยาวจะอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ6นิ้วนะคะพี่เกือบเกือบ6เลยนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า1,000 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไปที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่เก่าๆอย่างนี้นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นตะกรุดพ่อเงินนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนนี้จะเป็นสายคาดเอวพร้อมตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะพี่ในสายคาดเอวนี้นะคะพี่จะมีตะกรุดหลวงพ่อทบอยู่3ดอกอย่างนี้จ้ะเป็นลายธงชาติเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ แล้วเขาพร้อมเชือกสายคาดเอวอย่างนี้จ้ะพี่เส้นนี้ขอไปที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเก่ามากจ้ะพี่จ๋ายาวนะจ๊ะพี่จ๋ายาวนะจ๊ะพี่นะคะจะมีห่วงใส่อย่างนี้นะคะพี่นะคะเราแหย่ลงไปอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไปที่800 บาทนะคะพี่นะคะเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะจ๊ะพี่จ๋าตามสภาพนะคะแม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋าชุดนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะชุดนี้หนูขอไว้ที่800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ส่วนอันนี้นะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้ก็จะเป็นพระชัยมั้งคะพี่อันนี้พระชัยไหมน่าจะพระชัยนะคะพี่ถ้าพระง่างจะเป็นสีแดงนะคะพี่ขานะคะอันนี้700 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ พระชัยนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตามสภาพเลยนะจ๊ะ นะคะพี่องค์นี้ก็ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ3 กว่าๆนะคะพี่3 ครึ่งค่ะพี่ ประมาณ3 ครึ่งนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ประมาณ3 ครึ่งจ้ะพี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่นะคะ หน้ากว้างประมาณ2มั้งคะพี่นะคะ อันนี้700 บาทจ้ะพี่นะคะพระใจนี้นะคะ700 บาทจ้ะพี่ตามสภาพนะจ๊ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้ไม่ทราบนะคะพี่อันนี้ไม่ทราบว่าพระอะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นพระเก่านะคะไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่นะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขา600 บาทจ้ะพี่นะคะมาในกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ตามสภาพเลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะพี่นะคะ เหรียญนี้800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะ พ่อแดงจ้ะพี่จ๋าพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่เก่าสวยงามมากจ้ะพี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นเหรียญพ่อแดงจ้ะพี่นะคะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปุทิมจ้ะพี่จ๋าเช่นกันจ้ะพี่600 บาทเหมือนกันจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่ตามภาพนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อกลวยจ้ะพี่เปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังจะเป็นหนุมานถือธงนะคะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทนะพี่จ๋าสวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะตามสภาพนะคะภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปากน้ำจ้ะพี่อันนี้600 บาทจ้ะ ปากน้ำนะจ๊ะพี่นะคะเรือนพลาสติกรับประกันน้ำไม่เข้านะคะคุณลูกค้า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑสององค์นะคะอันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ด้านหลังเป็นพญาครุฑ2ตัวนะคะพี่และด้านหน้าจะเป็นขุนแผนปู่ทิมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเต่าจ้ะพี่จ๋าเต่านี้ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อเงินหรือเปล่านะคะพี่ตามสภาพนะคะอันนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้าอันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่นะคะไม่ทราบว่าเนื้ออะไรนะคะพี่นะคะ ตามภาพนะคะพี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่องค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นเต่าไม่ใช่เต่าพี่ขอโทษจ้ะพี่หลวงพ่อเนียมจ้ะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้านะจ๊ะ500 บาทจ้ะพ่อกันจ้ะพี่จ๋าฉลุนะคะพี่เป็นกระไหลทองนะคะพี่600 บาทจ้ะไม่ใช่พ่อกันจ้ะพี่ขอโทษจ้ะปูเอี่ยมจ้ะพี่จ๋าปูเอี่ยมนะจ๊ะ เป็นปูเอี่ยมฉลุค่ะพี่ค่ะเป็นเนื้อกระไหลทองตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ หลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าเหรียญนี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพเลยนะคะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เจ้าสัวปู่บุญเนื้อเงินลงยาจ้ะพี่ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่700 บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่เป็นเนื้อเงินลงยาตามภาพเลยนะคะพี่ขานะคะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ พระพรหมจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่จ๋านะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะแป๊บนะคะพี่แป๊บเดียวจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทรงทองสุขจ้ะพี่หลวงพ่อทองสุขนะคะด้านหลังมีตะกรุดอยู่1ดอกจ้ะพี่อันนี้500 บาทจ้ะ อันนี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่ห่วงเชื่อมจะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะปู่สุขวัดปากคลองจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่จ๋าองค์นี้600 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามจริงๆจ้ะพี่นะคะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่จ๋านะคะ องค์นี้600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อพิงค์จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะเป็นรูปหล่อพ่อพิงค์จ้ะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งค่ะพี่กิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะ นะคะ มีเดือยออกมา2เดือยไว้นะคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋าองค์นี้นะคะ500 บาทพอจ้ะพี่เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ500 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นสมเด็จด้านหน้าจ้ะ ด้านหลังก็จะมีพระอยู่ทั้งหมด5องค์นะคะพี่มีหน้าปกมีซุ้มกอมีสมเด็จมีนางพญาแล้วก็พระผงสุพรรณบ้างคะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพ่อกล่อมจ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะพี่นะคะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกล่อมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นศิวลีจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นปู่โต๊ะนะคะองค์นี้นะคะพี่500 บาทพอจ้ะ ศิวลีนะคะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่นะคะองค์นี้500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งไพลีพี่นาฏจ้ะพี่นะคะ500 บาทจ้ะพี่นะคะ พระกิ่งไพลีพินาศ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋า500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จะพี่จ๋าจะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่นะคะใต้ฐานมีรอยจานนะคะตรงหุ่มคุมนี้ก็จะมีรอยจานนะคะพี่องค์นี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเนื้อเมกสิทธิ์จ้ะหลวงพ่อทวดจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดนะคะพี่เป็นเนื้อว่านนะคะ500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นหลวงพ่อทวดจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆสวยๆจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าองค์นี้นะคะถ้าเกิดว่ามองไม่ชัดยังไงหรือว่าภาพเบลอยังไงนะคะพี่ add ไลน์หาหนูจ้ะพี่นะคะ0840659180จ้ะองค์นี้500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พระกิ่งค่ะพี่ขาเนื้อเมกะพัดจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นกิ่งเก่าไม่รู้ที่นะจ๊ะส่วนอันนี้จะเป็นชินาร่าจ้ะพี่500 บาทเช่นกันจ้ะพี่จ๋าเนี่ยค่ะ ตามภาพจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจะเป็นชินราชนะจ๊ะ EP นี้ก็มีแค่นี้นะคะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดพี่อะไรหาหนูได้เลยจ้ะพี่0840659180จ้ะฝากพี่กดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ